โอ้โห นี่อาจจะเป็นข่าวที่สั่นสะเทือนวงการการเงินและเทคโนโลยีครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อ SpaceX อาณาจักรอวกาศของ Elon Musk กำลังจะเปิดประตูสู่ตลาดหุ้น กับการ IPO ที่อาจจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเบื้องหลังดีลนี้กันครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่คือ แปด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ฟังไม่ผิดครับ แปด แสนล้าน และประเด็นคือนี่คือมูลค่าประเมินล่าสุดของ SpaceX นะครับ ทั้งๆที่ยังเป็นบริษัทที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์อยู่เลย โอ้โห แค่ตัวเลขนี้ก็ทำให้ทั้งโลกต้องจับตามองแล้วละครับ ว่าถ้าบริษัทนี้เข้าตลาดหุ้นจริงๆ เนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น
ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เราจะมาไล่เรียงหาคำตอบกันไปทีละประเด็นเลยครับ ตั้งแต่คำถามที่ว่า เอ๊ะ นี่มันคือ IPO แห่งทศวรรษจริงหรือเปล่า ไปจนถึงการเจาะลึกเบื้องหลังดีลยักษ์นี้ แล้วเราจะค่อยๆ ขยายภาพให้เห็นว่า นี่คือสัญญาณของคลื่นเทคโนโลยีลูกใหม่ที่กำลังจะมา และทั้งหมดนี้มันไปเชื่อมโยงกับวิสัยทัศน์ที่ Elon Musk เพิ่งประกาศบนเวทีดาวอสได้ยังไง ซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะนำเราไปสู่โลกที่มีหุ่นยนต์เดินอยู่ข้างๆ เราก็เป็นได้นะครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย ทำไม ทำไมแค่บริษัทบริษัทหนึ่งจะเข้าตลาดหุ้นเนี่ย มันถึงกับต้องถูกเรียกว่าอาจจะเป็นดีลแห่งทศวรรษเลยเหรอ
คือก่อนจะไปถึงเรื่อง IPO เราต้องมาทำความเข้าใจกลไกสำคัญที่ทำให้ SpaceX มีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้กันก่อน นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า secondary sale ครับ พูดแบบบ้านๆเลยนะครับ มันก็คือการที่ SpaceX เขาเปิดโอกาสให้พนักงานกับนักลงทุนกลุ่มแรกๆเนี่ยสามารถขายหุ้นของตัวเองในวงจำกัดได้ ซึ่งกระบวนการนี้แหละครับที่มันเหมือนเป็นการพิสูจน์มูลค่า และสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดไปในตัว ก่อนที่จะเปิดขายให้คนทั่วไปอย่างเป็นทางการ
และนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญ การเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่การเตรียมเข้าตลาดหุ้นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการปูทางสำหรับดีลที่โห อาจจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ตลาดทุนโลกไปตลอดกาลเลยก็ได้ แล้วใครล่ะครับที่อยู่เบื้องหลังดีลที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เราไปดูกันต่อเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกลงไปในห้องเครื่องของดีลนี้กันดีกว่า ว่ามีใครเป็นผู้เล่นหลักๆ บ้าง แล้วตัวเลขที่เขาคาดการณ์กันเนี่ย มันจะใหญ่สักแค่ไหนกันเชียว
สิ่งที่ยืนยันขนาดของดีลนี้ได้ดีที่สุดเลยก็คือ รายชื่อวานิชธนกิจที่ SpaceX เลือกมาช่วยงานนี่แหละครับ ไม่ใช่แค่เจ้าเดียวนะครับ แต่การรวมตัวของ สี่ Big เบิ้มแห่ง Wall Street แล้วนะฮะ ทั้ง Morgan Stanley Bank of America Goldman Sachs และ เจ พี Morgan Chase คือการที่ธนาคารระดับนี้มารวมตัวกันสำหรับดีลเดียวเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับว่า นี่คือเมกะดีลที่มีความซับซ้อน และมีมูลค่ามหาศาลจริง ๆ
และเป้าหมายของพวกเขาคืออะไร ตัวเลขที่คาดการณ์กันไว้นะครับ สูงกว่า ส
หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ โอ้โห แล้วอาจจะเกิดขึ้นเร็วที่สุดภายในปี สองพันยี่สิบหก นี้ด้วย แน่นอนครับว่าทุกอย่างมันก็ยังต้องขึ้นอยู่กับสภาพตลาดในตอนนั้นอีกทีนะครับ แต่แค่ตัวเลขเป้าหมายนี่ก็ทำให้เห็นภาพแล้วว่า นี่คือการระดมทุนครั้งประวัติศาสตร์ชัด
ทีนี้เราลองถอยออกมาจากเรื่องของ SpaceX แค่บริษัทเดียวแล้วมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันบ้างดีกว่าครับ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทเดียว แต่มันคือสัญญาณของคลื่นเทคโนโลยีลูกใหม่ที่กำลังจะซัดเข้าสู่ตลาดทุนครับ คือการเตรียมตัวของ SpaceX เนี่ยมันเกิดขึ้นในจังหวะเดียวกับที่บริษัท เอ ไอ ที่แบบ ร้อนแรงที่สุดในโลกตอนนี้อย่าง OpenAI แล้วก็ Anthropic ก็เริ่มมีข่าวแว่วๆมาเหมือนกันว่าจะเข้าสู่ตลาดหุ้น นี่เลยไม่ใช่ปรากฏการณ์เดี่ยวๆแล้วครับ แต่มันเหมือนเป็นสัญญาณปล่อยตัวของบริษัทเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่พร้อมจะเข้ามาสร้างแรงสั่นสะเทือนในตลาดทุนระลอกใหม่ และในจังหวะเวลาที่มันพอเหมาะพอเจาะมากๆเลยนะฮะ ที่ข่าว IPO กำลังเป็นที่พูดถึงเนี่ย Elon Musk ก็ได้ขึ้นเวทีสำคัญระดับโลกอย่าง World Economic Forum ที่ดาวอสพอดี และที่นั่นเองครับ เขาได้เชื่อมโยงเรื่องเงินทุนมหาศาลนี้ เข้ากับวิสัยทัศน์ที่มันไปไกลกว่าแค่เรื่องอวกาศ หรือจรวดไปมากเลย
ประเด็นแรกที่เขาพูดถึงเนี่ยอาจจะฟังดูไม่เกี่ยวกับจรวดเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องพลังงานสะอาด มัสก์ย้ำเลยว่าสหรัฐอเมริกามีพื้นที่มากพอที่จะผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เพื่อเลี้ยงคนได้ทั้งประเทศ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเพื่อรองรับการเติบโตแบบก้าวกระโดดของศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง
จากนั้นเขาก็วกกลับมาที่บริษัทขึ้นชื่อของเขาอย่าง Tesla นะครับ แล้วก็แสดงความมั่นใจแบบสุดๆ เลยว่าเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบเนี่ยกำลังจะได้รับการอนุมัติให้ใช้งานจริงในยุโรปภายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ซึ่งถ้าทำได้จริงนี่ก็จะเป็นอีกก้าวที่สำคัญมากๆของวงการยานยนต์เลยครับ
และประเด็นสุดท้ายครับที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากที่สุดแล้วก็อาจจะดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยก็คือคำทำนายของเขาเกี่ยวกับการมาถึงของยุคหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์หรือว่าหุ่นยนต์ที่เหมือนมนุษย์เรานี่แหละครับ
แล้วไอ้ประเด็นเรื่องหุ่นยนต์นี่เองครับที่เป็นภาพอนาคตที่ทรงพลังที่สุดที่ Elon Musk ได้ฉายให้โลกเห็น และมันก็นำไปสู่คำกล่าวที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อเศรษฐกิจและสังคมไปเลยก็ได้
นี่คือคำทำนายของเขาครับ ในอนาคตจำนวนหุ่นยนต์จะมีมากกว่ามนุษย์ เขาเชื่อว่านี่จะไม่ใช่แค่เครื่องมือธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมมนุษย์ในระดับพื้นฐานเลยทีเดียว
และทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่จุดเริ่มต้นครับ ถ้าการระดมทุนครั้งประวัติศาสตร์นี้เปรียบเสมือนการเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ อนาคตที่เครื่องยนต์นี้กำลังจะพาเราไปนั้น จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันแน่